สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายที่ดินสวยราคาถูก วันนี้ติ๊กมาขายที่ ที่สวนของติ๊กนะคะ ที่บ้านสวนนะคะ ติ๊กแบ่งครึ่งนะคะ วันนี้นะคะ สามไร่แปดสิบแปดตารางวา ฝั่งไม่มีบ้านนะคะ เป็นสวนนะคะ เพราะว่าที่ดินตรงนี้ของติ๊กมันหกไร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา ติ๊กแบ่งขายครึ่งหนึ่งเพราะมันเป็นสองสองโฉนดอยู่แล้วโฉนดละสามไร่แปดสิบแปดตารางวานะคะ ไม่ต้องแบ่งแยกโฉนดนะคะ ติ๊กจะแบ่งขายครึ่งหนึ่งค่ะ เป็นสวนนะคะ ถมแล้วนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ติ๊กขายในราคา สองล้านสี่แสนบาทนะคะ สามไร่แปดสิบแปดตารางวา ห่างจากตัวเมืองสกลนครแปดกิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนสายหลักประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ด้านหลังติดถนน สาธารณะหมู่บ้านนะคะ วิวภูเขาวิวทุ่งนาสวยงามมากนะคะ มีไม้ผลไม้ยืนต้นมีทุกอย่างนะคะในสวน แต่ที่ดินตรงนี้เป็นสวนนะคะ สามไร่แปดสิบแปดตารางวาเป็นสวนนะคะ ไม่มีบ้านนะคะ แต่ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต พร้อมติดตั้งทันทีเลยนะคะ ค่ะ ในสวน มันจะมาประมาณ หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรนะคะ หกสิบเมตร หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตร แบ่งครึ่งกับติ๊กนะคะ เพราะว่า ขายแค่ใช้หนี้หมดพอ <laughs> ไม่อยากย้ายแล้ว ขี้เกียจไปเริ่มต้นใหม่ น่าจะประมาณ ประมาณตรงนี้แหละค่ะ ครึ่งหนึ่ง แบ่งครึ่งไป นะคะ ในสวน เดี๋ยวติ๊กพาไปดู ว่ามันประมาณไหน หกไร่ก็ขายนะคะ ทั้งหมดก็ขายนะคะ สนใจครึ่งหนึ่งก็ขาย เพื่ออยากได้ครึ่งหนึ่ง เขตชุมชนอยู่แล้วนะคะ ป้าปิดตู้ให้หน่อย น่าจะประมาณครึ่ง อ่า ย้อนแสง ย้อนแสง น่าจะประมาณนี้แหละ ติ๊กไม่แน่ใจนะ ต้อง แบ่งครึ่ง สามไร่ สามไร่แปดสิบแปดตารางวานะคะ สองล้านสี่แสนบาทนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า นะคะ มีทุกอย่างค่ะ ไม้ผลไม้ยืนต้นผักหวานป่า ทุกอย่างเลยนะคะ พร้อมเก็บกินผลผลิตได้ทุกอย่างเลย ถ้ามาอยู่ เพราะว่าระดับ ติ๊กถม กับระดับที่เขา มันจะ สูงมากเลยนะคะ ติ๊กถม ระดับมันจะสูงมากเลย นะคะ ถนนรอบสวนเลย สามไร่ ฝั่งนี้ คือถ้าชอบ สวนนะคะ ชอบสวนเนี่ย โอเคเลย สร้างบ้านอยู่ได้เลย นะคะ วิวภูเขาก็สวยงามมากนะคะ หยุดไปเป็นพักๆ เพราะว่าหายใจไม่ทัน เพราะติ๊กอ้วนมาก ป่วยนะคะ น้ำหนักเยอะ คือหอบ พูดพูดไปหยุดไปพูดไปหยุดไปนะคะ สุขภาพไม่ดีนะคะ ที่รีวิวขายเพราะว่าขายที่ตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นนักรีวิวมืออาชีพที่ว่าไปถ่ายทำตรงโน้นตรงนี้ไม่ใช่นะคะ แค่ถ่ายทำที่ตัวเองค่ะ อยากขายเพราะเป็นหนี้นะคะลำบาก รีวิวขายที่ตัวเอง แต่เอาที่เรามีนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีตัวเองก็เป็นหนี้ทุกอย่างมันมันไม่โอเคนะคะ เอาเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะทำไมไม่ใช้โดรนทำไมไม่ใช้นะ คือติ๊กไม่บอกไว้ก่อน ติ๊กไม่ได้ว่าเป็นรีวิวที่อื่นนะคะ นอกจากที่ของพี่ตัวเองหรือว่าที่บ้านใกล้เรือนเคียงที่เขามา บอกรีวิวให้หน่อย คือไม่ได้เป็นนายหน้าไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ รีวิวอย่างนี้อ่าอย่ารีวิวดีกว่า คือติ๊กทำเท่าที่ติ๊กทำได้นะคะ สุขภาพติ๊กก็แย่ คือเดินเดินนี่ก็ มันหอบมันเหนื่อย มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าคุณไม่โอเค คุณเลื่อนผ่านนะคะ ชีวิตติ๊กดราม่าพอ ไม่ต้องมาดราม่าในในในตรงนี้นะ ถ้าคุณไม่โอเค คุณก็ไม่ต้องดูนะคะ เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ นี่ค่ะ วิวภูเขาสวยนะคะ วิวทุ่งนานะคะ ลิ้นจี่ลำไยทุกอย่างในสวนพร้อมนะคะ ติ๊กก็อยากทำแบบอาชีพ ติ๊กก็อยากทำติ๊กก็อยากมีแบบที่เขาถ่ายทำกัน แต่คนมันเป็นหนี้ เป็นหนี้เยอะ ภาระเยอะ มันไม่มีโอกาสทำแบบนั้นนะคะ เข้าใจติ๊กด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่โอเคกับการที่ติ๊กรีวิว คุณก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ เอาคนที่สนใจอยากได้ที่นะคะ ที่สวนนะคะ สามไร่แปดสิบแปดตารางวานะคะ ครึ่งหนึ่ง ผักหวานป่านะคะ มีผักหวานป่ามีทุกอย่างนะคะ ในสวนนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ สองล้านสี่แสนบาทนะคะ นะ ครึ่งหนึ่งน่าจะตรงนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง ติ๊กไม่ได้เดินไปข้างหลังนะคะ เพราะว่า อ่า เดินไม่ไหว เอาแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ สนใจโทรมานะคะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊กขอบคุณมากที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ